วิ่งดินดีกว่า
ใส่ฝาท้ายไป
ไม่ใส่แล้วใส่ไหมเดี๋ยวก็วิ่งยาก ถ้าใส่ดินได้ปกติวิ่งในแปลง ไม่ไหวแมคโครหลอตายเลย มันไกล เดี๋ยวเวฟมา ไม่ไหว แบตมันอยู่ไกลท่อ เดี๋ยวมันซีระเบิด
แล้วไม่เอาออกไปอีก
ออกไม่ได้เลยมันไม่ใช่แบตมันแบตรถผม คัน 1M
มาเดี๋ยวเวียนมาไง เวียนมาไง
บันเนีย ปรึกษาก็ตาเล็กแล้วเอามาดีกว่า ก็ได้ไหว
เห็นเล็กบอกครับแต่ไม่ไหว
สองคันมันช้ามันไม่ทันแมคโครล้อ
อ๋อถามผมว่าผมอยู่ทางนี้หรือเปล่า เนี่ย
อ๋อเหรอ
มีน้ำไปมันมีน้ำดูน้ำ
แล้วไม่บอกจะได้วิ่งกันไปให้โอ้ แม่เมื่อคืนยังบริการดีดี
เออคือเมื่อวานมันเรียกอะไรเบาไว้ยังไง
หนูไม่มีดูด คาราบาว มันก็ตบหน้าแหกมีตะขวด เราก็ไอ้คาราบาวอยู่ในกระติกใช่ไหมไปยกดูมีตะขวด
เกี่ยวไอ้นั้นเกี่ยวสายไอ้ท่อลมพอดีเลยหมดเลยลมเกลี้ยง สาย ดีนะปลดเกียร์ทัน
หาต้มกาแฟกินดีกว่าลืมมันมาจากบ้านที่ไหนกาแฟ
รถพ่อรถแม่เราเมื่อไหร่ แม่มา
ทำไมมาเจอเลยวะ
บอกแม่จ๋าเสียแรงเขาบอกกับกูว่างั้น
อืม อ๋อ กรรมการเป็นที่ทนาย แน่
ต้องพูดเลย แม่กูห้าแรงวัน แรงเดียวไม่ได้เลย สงกรานต์อะไรไม่เคยได้หยุดหรอก
เวฟเหรอ เวฟน้ำน้ำจริง ทำไมวะ อ๋อครับ เรื่องอะไรอ่ะ อ๋อ ร่างกายเลย พ่อแม่ พ่อแม่จริงอ่ะ อ๋อ ไม่มาเหรอเว็บ อ๋อโอเคครับดู อ๋อแกก็ดีด้วย โอเค พวกมาเอาน้ำร่องครับ